ตอนนี้นะครับโค้ชบีอยู่ที่หน้าร้านขายผ้าสำหรับชาวมุสลิมโดยเฉพาะเลยนะครับ หลายคนชอบทักเข้ามาสอบถามโค้ชบีครับว่ามาจีนเนี่ยจะในแนวเสื้อผ้าหรือแนวผ้าแนวมุสลิมไหมนะครับต้องตอบเลยนะครับว่ามีนะครับตอนนี้โค้ชบีอยู่ที่อี้อูประเทศจีนนะครับผมและโซนนี้ทั้งโซนเลยนะครับเป็นเสื้อเป็นผ้าแนวสำหรับชุดอิสลาม ชุดมุสลิมทั้งนั้นเลยนะครับผมถ้าเกิดใครอยากมาหาแนวชุดแนวนี้นะครับนี่เป็นอีกหนึ่งย่านนะครับที่คุณต้องมาเลยนะครับผมเดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับว่าเขาขายอะไรกันบ้างตามไปดูกันเลยครับ นี่คือแหล่งรวมแนวผ้าคลุมหัวของชาวมุสลิมเลยนะครับผมถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่อยากจะทำแบรนด์เสื้อผ้าแบรนด์ผ้าคลุมหัวนะครับของมุสลิมนะครับโค้ชบีมีจัดมาแบบนี้ตรงๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกวางโจวอี้อูหรือทริปกวางโจวบวกอี้อูโค้ชบีพาคุณมาได้ทั้งนั้นเลยนะครับผมและถ้าเกิดมากับโค้ชบีนะไม่ได้สอนให้คุณแค่มาดิวโรงงานตลาดขายส่งแบบนี้อย่างเดียวเท่านั้นนะโค้ชบียังจะมีสอนคุณขายด้วยครับทำการตลาดด้วยครับไม่ว่าจะเป็นยิง ad Facebook หรือสอนขายบน TikTok นะโดยเฉพาะ TikTok นะครับโค้ชบีจะมีแถม TikTok แบบสอนสดเจอตัวจับมือทำวันเดียวจบทำไปเลย ถ้าไม่เป็นไม่ให้คุณกลับบ้านด้วยนะครับถ้าสนใจนะครับอยากจะมาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆแบบนี้มาติดต่อมาดิวธุรกิจโดยตรงแบบนี้นะครับผมทักแชทเข้ามาสอบถามรอบเดินทางรอบต่อไปกับแอดมินโค้ชบีได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผมโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์